วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการอัดกีตาร์ครับว่าเวลาเราอัดกีตาร์
อ่า
cover เนี้ยเราทำยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูในห้องไลฟ์กันเลยว่ามีอะไรกันบ้าง
ครับ ได้เลยครับ
สวัสดีครับผมกัปตันจากวินเทจนะครับ
สวัสดีครับผมเบคจากวินเทจนะครับวันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับพี่
วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการอัดกีตาร์ครับว่าเวลาเราอัดกีตาร์
อ่า
cover เนี้ยเราทำยังไงกันบ้างวันนี้ที่เรามาสาธิตก็คือจะเป็นห้อง
ครับ
A ของ Vintage Studio กันนะครับเดี๋ยวเราไปดูในห้องไลฟ์กันเลยว่ามีอะไรกันบ้าง
ครับ ได้เลยครับ
ซึ่งตัว amp เนี้ยเราใช้เป็นของ Mesa เราจะอัดผ่านตัว Mic Condenser ของ
อ่า
Vanguard Audio Lab วี
ครับ
สี่ ในห้องนั้นก็จะมีเซตประมาณนี้เลยอ่าแล้วผม
ครับ
insert รูปให้ดูอีกทีหนึ่งว่าเราตั้งไมค์กันยังไงบ้าง
อ่า
เสร็จแล้วเราก็จะผ่านมาที่บอร์ดของตัวนี้ซึ่งบอร์ดตัวนี้ก็จะเป็นของ
อ่า
SSL AWS
ครับผม
อ่าก็จะใช้ pre ไมค์ของ Super Analog ของ SSL มาเลย พออัดกีตาร์เสร็จผมก็จะวิ่งผ่านตัว Fusion ก็จะใช้แค่เฉพาะตัว Vintage Drive
อ่า
เพื่อ boost ให้มัน gain มันมีเยอะขึ้น
อ่า
เสียงแตกแล้วเวลาเล่นมันจะติดมือมากขึ้นเลยครับ
ครับผม อ่า
ส่วนโปรแกรมที่ใช้ของ Vintage ตอนนี้ก็จะใช้เป็นของ Logic Pro
Logic Pro
ในการอัดเราก็จะอัดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ บิต เก้าสิบหก เค
อ่า
ในการอัด cover กันนะครับ ลำโพงก็จะใช้เป็นของ พี เอ็ม ซี พี เอ็ม ซี ก็จะเป็น พี เอ็ม ซี หก แล้วก็เป็น พี เอ็ม ซี ตัวใหญ่เลยสำหรับ Master Play เอ็ม
เป็น
บีทรี
อ่า
XBD ครับเดี๋ยวเรามาลองฟัง
ครับ
sound ของกีตาร์กันก่อนเลย
อ่า
ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราใช้เป็นตัวนี้เลย Les Paul เดี๋ยวผมลองเสียบกีตาร์ให้ดูก่อนนะครับ
ครับผม
นี่ก็จะเป็น sound ของ Les Paul ที่วันนี้เราอัดกันนะครับ ก็
โอ้
sound ก็จะประมาณนี้ครับของตัว Les Paul ก็
อันนี้คือไมค์เดียวเลยใช่ไหมครับอ่า
ใช่ไมค์เดียวครับใช้เป็นคอนเดนเซอร์ก็จะได้ความแบบเก็บรายละเอียดได้เยอะขึ้นเวลาเล่นขยี้สายเนี่ยผมว่ามันมามาก
อ่า
มันก็จะแบบเหมือนเราฟัง sound ที่หน้าตู้เลยผมว่านะ
อ่า ครับผม
เล่นมันมากครับ
ครับผม อืม
อ่าทีนี้เดี๋ยวลองสวิตช์ไปตัว Strat กันดูว่า sound จะเป็นยังไง
อ่า
ตัวนี้ก็จะเป็น Strat ของ Fender นะครับ ที่อยู่ใน Vintage สำหรับใครที่มาใช้ที่
อ่า
Vintage ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เหมือนกันก็เดี๋ยวเราลองฟัง
อ่า
sound กันดูว่า sound Strat ที่วิ่งผ่านตัว Mesa เนี่ยมี sound เป็นยังไง
ครับ
อืมอันนี้ก็จะประมาณนี้เลยครับตัว Sound Strat มีความเป็น character ของ Strat มากๆ
อ่า
มีความเด้ง แบบดุคมๆสะใจมากเลย
อ่า
ก็ sound Strat ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับใครที่อยากลองฟังว่า sound เวลาเราอัด cover มามันเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเราลองไปติดตามที่ YouTube ของ Vintage ได้เลยครับ
ครับผม
เดี๋ยวขึ้นลิงก์ไว้ตรงนี้หรือว่าตรงนี้
อ่า
อ่าเดี๋ยวขึ้นเอาไว้ให้นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้เลยครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
สวัสดีคร
ครับสวัสดีคัรับ
บ